สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะว่าในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทางช่อง YouTube นะคะที่ช่อง RMUTP Live เช่นเดิมเลยค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้ที่นำมาฝากกันนะคะมาดูกันที่ทางราชมงคลพระนครของเราค่ะที่ได้ร่วมมือกับทางมูลนิธิต่อต้านการทุจริตสร้างค่านิยมการซื่อสัตย์สุจริตค่ะโดยดร.ณัฐวรพล รัศรีวัชรบุญค่ะอธิการบดีของราชมงคลพระนครนะคะได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณค่ะประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริตที่ห้องประชุมรพีพัฒน์สำนักงานอธิการบดีราชมงคลพระนครค่ะโดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเป็นการร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนนะคะรวมไปถึงเผยแพร่และประสานงานกันนะคะในเรื่องของการสร้างทัศนคติค่านิยมนะคะในความซื่อสัตย์สุจริตให้กับบุคลากรแล้วก็นักศึกษาของมหาวิทยาลัยค่ะเพื่อที่จะให้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยของเรานะคะได้มีส่วนร่วมสำคัญค่ะในการที่จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้สังคมไทยได้มีทัศนคติมีค่านิยมนะคะในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะคะเพราะว่าถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราทุกคนควรจะมีกันนะคะตลอดจนเป็นการร่วมกันพัฒนาค่ะศึกษาวิจัยสร้างงานวิชาการด้านของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อให้ข้อเสนอแนะต่อหน่วยงานของภาครัฐเยาวชนแล้วก็ประชาชนต่อไปด้วยนะคะมาดูกันต่อค่ะที่ทางด้านของการจัดการประถมนิเทศนักศึกษาต่างชาติระดับปริญญาเอกนะคะประจำปีการศึกษาที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกจากสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะโดยโครงการบัณฑิตศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจของราชมงคลพระนครค่ะได้มีการจัดประถมศึกษานักศึกษาต่างชาตินะคะในระดับปริญญาเอกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตนาวลีไม้สักค่ะคณบดีคณะบริหารธุรกิจได้เป็นประธานพร้อมกับให้โอวาทกับนักศึกษาในพิธีเปิดนะคะซึ่งโครงการประถมนิเทศนี้ค่ะคุณผู้ฟังเรียกได้ว่าเป็นการจัดขึ้นมาเพื่อให้นักศึกษาได้รับทราบนะคะถึงข้อกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆของมหาวิทยาลัยได้เรียนรู้นะคะถึงระบบการเรียนการสอนของหลักสูตรบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตตลอดจนถึงการดำเนินการการทำดุษฎีนิพนธ์นะคะเพื่อที่จะให้นักศึกษาได้สำเร็จการศึกษา ตามหลักสูตรที่มหาวิทยาลัยกำหนดค่ะตลอดจนเป็นการดำเนินการค้นคว้าอิสระนะคะและวิทยานิพนธ์เพื่อที่จะสามารถสำเร็จการศึกษาตามที่หลักสูตรกำหนดได้ซึ่งในครั้งนี้ค่ะก็ได้มีการแนะนำนะคะถึงการใช้งานเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆสำหรับการค้นหางานวิจัยและขั้นตอนการยืมหนังสือโดยได้รับเกียรติจากคุณณฤชนบินอิสมาแอลนะคะและคุณบรรทูลสริพันธ์นะคะที่ห้องประชุมมงคลอาภาสองสัญจรชั้นสองนะคะอาคารมงคลอาภาคณะบริหารธุรกิจศูนย์พาณิชยกรรมพระนครค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับนักศึกษาจากสาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหารเทียบโอนนะคะที่น้องก็ได้สอบผ่านค่ะแล้วก็ได้รับทุนสนับสนุนโครงการฝึกงานวิชาชีพที่สหรัฐอเมริกาเลยนะคะโดยทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะรวมถึงทางรายการของเราเองนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องอมรลดาการหงษ์นะคะนักศึกษาวิชาสาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหารเทียบโอนรุ่นหกสิบสี่นะคะที่น้องได้ผ่านการคัดเลือกในโครงการฝึกงานวิชาชีพนะคะที่สหรัฐอเมริกาเลยนะคะพร้อมกับรับทุนสนับสนุนจำนวน หนึ่งแสน บาทจากโครงการแลกเปลี่ยนนานาชาติค่ะซึ่งน้องอมรดานะคะก็จะได้มีโอกาสไปฝึกงานในสาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหารอย่างถูกต้องและก็ถูกกฎหมายด้วยรวมถึงได้ฝึกงานในแผนกครัวนะคะจากโรงแรมที่ให้บริการกับนักท่องเที่ยวโดยตรงเลยด้วยซึ่งระยะเวลาในการฝึกงานนะคะก็อยู่ที่ สิบสอง เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีนั่นเองเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะก่อนการเข้าสู่โลกของการทำงานจริงๆแล้วก็เป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ทำงานในต่างประเทศโดยมีกำหนดการเดินทางแล้วนะคะในวันนี้นี่เองซึ่งทางมหาวิทยาลัยนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาและก็ขออวยพรให้น้องนะคะเดินทางไปฝึกงานอย่างปลอดภัยและก็ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ สิบสอง เดือนตลอดเวลาหลังจากนี้ไปให้เก็บเกี่ยวมาให้ได้มากที่สุดเลยนะคะในการที่เราจะได้มีประสบการณ์ดีๆนะคะได้ไปฝึกงานในแผนกครัวกับโรงแรมชั้นนำในต่างประเทศด้วยยังไงก็ขอให้น้องมีความสุขกับการเดินทางในครั้งนี้นะคะแล้วก็การฝึกงานรวมถึงอย่าลืมนะคะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆมาให้ได้อย่างเต็มที่เลยเพื่อที่เราจะได้รับโอกาสดีๆนะคะในการที่เราจะไปทำงานต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะเชิญชวนน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะท่านอาจารย์นักวิจัยนักวิจัยนักวิชาการนะคะรวมถึงบุคคลทั่วไปด้วยค่ะขอเชิญเข้าร่วมงานประชุมวิชาการระดับชาตินะคะด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมครั้งที่หกค่ะเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะซึ่งงานนี้ค่ะจะมีการจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งจนถึง สี่โมงครึ่งเลยนะคะ ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของราชมงคลพระนครศูนย์พระนครเหนือ บริเวณชั้น ห้า ค่ะ ที่ห้อง เก้าห้าศูนย์สาม ถึง เก้าห้าศูนย์ห้า ซึ่งสามารถเข้าร่วมงานได้ทั้งแบบออนไซต์แล้วก็ออนไลน์ได้เลยนะคะ ภายในงานค่ะก็จะมีการนำเสนอผลงานวิจัยนะคะ ในหัวข้อต่างๆเยอะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หัวข้อวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม วิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรม วิทยาการคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมถึงนวัตกรรมการศึกษาด้วยค่ะ หากว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้าร่วมงานนะคะ หรือว่าหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดงานวิชาการในครั้งนี้นะคะ สามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่งานวิชาการวิจัยและบริการวิชาการนะคะ ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หมายเลข ศูนย์สอง แปดสามหก สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อไปที่ สี่หนึ่งห้าเก้า ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ก็หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP อัปเดตกันแล้ว ครั้งหน้าจะพามาอัปเดตเรื่องราวอะไรกันอีก อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ